ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวน้ำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลืมตั้งเวลา นะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะและยังไม่รู้จักอาจารย์อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ค่ะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนะคะก็ ช่วงนี้ถามว่าเปิดสอนยังๆนะคะเดี๋ยวจะเปิดสอนเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะนะคะมีหลายท่านสอบถามเข้ามาก็ต้องขอเรียนชี้แจงอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าสภาวะเรื่องของโควิดนะคะจึงทำให้อาจารย์ไม่สามารถสอนได้เนาะเนื่องจากอาอาจารย์ปิดแมสแล้วหายใจไม่คล่องนะคะโอเคค่ะ <coughs> นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราหลายท่านที่ร่ำรวยเฮงๆปังๆมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะก็ต้องดีใจด้วยจริงๆเนาะแล้วก็ ก่อนอื่นเราคงอาจจะต้องมาดูผลงานเด่นๆของเรากันก่อนละกันนะคะ ภูมิใจนำเสนอนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะงวดนี้จัดหนักจัดเต็มเลยก็คือสามตัวบนสามตัวล่างสามตัวบนสามตัวล่างนะคะสองตัวสองตัวล่างและ คุแบบงวดนี้จัดจัดหมดเลยนะคะ <coughs> อาจารย์บอกว่า อาจารย์บอกว่าเลขเด่นงวดนี้คือเลขหกนะคะในเฟซอาจารย์เราบอกแล้วค่ะเด่นที่เลขหกกับเลขแปดเนาะหกอะไรหกหนึ่งแปด สามตัวบนนะคะและสองตัวล่างค่ะหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็สามตัวล่างนะคะเจ็ดสามแปดนะคะแล้วก็สาม สามเก้าหนึ่งนะคะห้า เจ็ดแปด แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์นะคะ สามตัวบนสามตัวล่างสองตัวล่างโอ้โหจัดหนักเลยนะคะงวดนี้อ่าเนาะ happy happy นะคะทุกคนมีความสุขค่ะนะคะแล้วก็อ่า สุขนะคะสุข อ่า สามตัวเนาะ อ่าสูตรอันนี้เป็นสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะซึ่งต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะคะว่าสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรหนึ่งจะเล่นยากกว่าสูตรสองนิดนึงนะคะต้องระดับมือพระการจะเล่นได้นะคะเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากสูตรหนึ่งเล่นยากจริงๆนะคะแต่จำนวนตัวน้อยนะคะล็อกหนึ่งมีประมาณ สิบถึงสิบสี่ สิบสี่ ตัวเท่านั้นนะคะ ขอโทษค่ะ พูดทั้งวันแล้วเจ็บคอ <coughs> นะคะซึ่งในสูตรหนึ่งนะคะอยู่ที่ล็อกแปดนะคะล็อกแปด <coughs> ล็อกแปดนะคะลากลงมาคือแปดหนึ่งหกนะคะนี่คือสูตรหนึ่งแต่ถ้าสูตรสองคุณไปดูที่ล็อกหกเพราะอาจารย์เน้นหกกับแปดใช่ไหมล็อกหกล็อกหกตัวนี้ก็จะเป็นเลข อ่าหกหนึ่งแปดสามตัวตรงๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ล็อกแปดก็จะเป็นแปดหนึ่งหกแต่ถ้าเป็นล็อกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหกแปดเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นดังนั้นสูตรสองจึงเล่นง่ายที่สุดนะคะประมาณนั้นแล้วก็หาตัวดับดีๆตัวดับเจ๋งๆมาตัดนะคะงวดนี้มีดับสี่ค่ะนะคะแจ้งให้เลยเนาะเพราะว่าล็อกต่อไปอาจารย์จะแจ้งใน วี พี เท่านั้นนะคะเดี๋ยวชี้แจงให้ฟังเนาะนะคะ อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้ก็เอาไปดับ ไปดับก็จะช่วยเหลือได้เนาะนะคะประมาณนั้น อ่าสูตรหนึ่งนะคะอ่าตัวเลขน้อย ตัวเลขน้อยแต่ต้องเป็นคนเก่งจริงนะ นะคะต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามีโอกาสพลาดพลั้งได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็สูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันอย่างไรนะคะสูตรหนึ่ง เบิ้ลหามไม่นับนะคะเบิ้ลหามไม่นับนะคะไม่นับเลยแต่ถ้าสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามาจะเบิ้ลจะหารจะตองอุ้ยเอาอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันตัวเลขมันจะเยอะหน่อยแต่ว่าคุณก็สามารถหาหลักการของมันเข้าไปตัดนะคะถ้าคุณมั่นใจว่างวดนี้เอ่อไม่มีอย่างงวดที่แล้วอาจารย์บอกสามใช่ไหมวันนี้ไม่มีสามคุณก็ไปหาเลขสามตัวนี้มีสามคุณก็ตัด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 ตัวเลขก็จะเหลือน้อยลงวันนี้ไม่มีเบิ้ลไม่มีหาคุณก็ตัดออกให้หมดคุณก็จะเหลือตัวเลขที่น้อยลงไปอีกนะคะเป็นโขเลยแหละเนาะนะคะประมาณนั้นก็สามารถช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ หลักการเข้า วี พี นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่คุณบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นไหมเศรษฐีนะคะซึ่งเวลาสวดมนต์แล้วตัวเลขมันจะขึ้นนะคะ สามารถเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคหลายท่านเลยที่เอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคแล้วก็รวยๆนะคะทุกอย่างอยู่อยู่ที่ดวงชะตานะคะอยู่ที่ดวงบุญภาวาสนาส่งด้วยเหมือนกัน นะคะแล้วก็ หนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของจันต่ายสามงวดนะคะได้สูตรหนึ่งและได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในการเลือกซื้อเนาะหรือถ้าท่านจะบูชาสูตรสองนะคะอาจจะเป็นสามเส้นอาจจะเป็นหินถูกหวยนะคะ หยกเขียวหยกขาวนะคะปีเสียเปลี่ยนสีหยกน้ำผึ้งหรืออื่นๆอาจจะเป็นนี่เหลืออยู่เส้นสุดท้ายนะคะ สีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะผัวรักผัวหลงผัวเมตตาอะไรอะนะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะทำอะไรก็มีแต่คนรักคนเมตตาเจ้านายรักเจ้านายเมตตาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองร่วมด้วยค่ะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะท่านใดอยากได้ก็สามารถทักแชททักไลน์เข้ามาหาอาจารย์ต่ายตอนนี้ก็จะมีเทียนนะคะ จุดเทียนบูชาเมตตามหาเสี่ยงโชคนะคะเงินทองไหลมาเทมาเนาะจะทำให้คุณมีโชคและเทียนเล่มนี้เป็นสีผึ้งแท้นะคะแล้วก็ ลงอักขระเลขยันไว้รวมไปถึงการทำพิธีผ่านพิธีปลุกเสกในโบสถ์ใหญ่นะคะโบสถ์มีชื่อเสียงแต่ขออนุญาตไม่ไม่แจ้งเนาะเพราะไม่ได้ขออนุญาตเดี๋ยวจะมีปัญหาตามนะคะประมาณนี้แล้วก็ สำหรับว่าเวลาท่านบางท่านบอกว่าอุ้ยเฉียดไปเฉียดมาเฉียดซ้ายเฉียดขวาไม่ลงสักทีนึงเล่นบนลงล่างเล่นล่างขึ้นบนอู้นปลุกใจอะไรประมาณนั้นก็ลองใช้เทียนอ่าเนี่ยค่ะ เทียนเสี่ยงโชคนะคะมหาเสี่ยงโชคและเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายขาดมือเนาะนะคะลองดูเผื่อเป็นแนวทางอีกส่วนหนึ่งนะคะต้นใหญ่อยู่นะคะไม่ใช่ต้นเล็กๆนะต้นใหญ่อยู่สูงประมาณสักสองฟุตได้นะคะประมาณเนาะนะคะท่านใดอยากได้ก็สามารถติดต่อมาที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยค่ะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะถ้าท่านอยากเข้า วี พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปถ้าท่านอยากจะซื้อปฏิทินก็พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรือสั่งเทียนหรือว่าจะเรียนหรือจะดูดวงแจ้งได้เลยค่ะนะคะช่วงนี้อาจารย์ก็จัดโปรโมชั่นนะคะหนังสือ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลดราคาลดแหลกแจกสะบัดเลยนะคะเราก็มาดูในส่วนของผลงานเก่าๆก่อนนะคะ อาจารย์ขอพยากรณ์เลยละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะคะเพราะว่าอันนี้จะพูดเยอะนิดนึงนะคะในส่วนของราศีเมษนะคะได้ไพ่ The M อ่า <coughs> The Magician นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาคนเกิดราศีเมษจะเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดินนะคะและช่วงนี้ราศีเมษถือว่าปังแล้วค่ะเพราะเนื่องจากราหูย้ายออกแล้วนะคะไม่ทับดวงชะตาแล้วจึงส่งผลให้คนที่เกิดราศีเมษโชคดีค่ะมีโอกาสของการรับทรัพย์รับเงินรับทองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าในตำแหน่งราศีเมษกลายเป็นดวงลาภะของเมืองแล้วนะคะของคนราศีเมษเนาะทำให้ราหูย้ายไปละก็จะส่งผลให้คุณมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะราหูทับใคร แย่หมดเจ๊งหมดเดือดร้อนหมดโดยเฉพาะราศีมีนในช่วงนี้ <laughs> นะคะ อ่าซึ่งย้ายเมื่อวันที่สามสิบมีนานี่เองนะคะแล้วก็ส่วน เอ่อ อ่าอะไรราศีกรกฎจะโชคดีเพราะว่าพฤหัสเข้ามาครองอยู่ในราศีมีนเป็นสุภะของเมืองสุภะของดวงตัวเองจะส่งผลให้เจ้าชะตาพบแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นคุณภาพดาวต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าคุณเป็นอะไรเป็นอุดเป็นหาจักรหรือเป็นอะไรว่าไปเนาะนะคะช่วงนี้การงานถือว่าโดดเด่นจะได้รับการยอมรับถ้าจะสอบแข่งขันเข้าราชการจะได้ไม่ได้คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูงนะคะถามได้ตอบได้อรุณเอ้ยเอ้ยนั่นว่างั้นเลยนะคะในเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะจะมีโชคลาภเกิดขึ้นไหมมีค่ะอาจารย์จึงจัดให้เลขสองสามให้เลยนะคะ ค่ะต่อไปค่ะราศีพฤษภนะคะได้ไพ่เดอะฟูลคุณเป็นคนบ้าระห่ำนะคะกล้าได้กล้าเสียกล้าชนชอบทำอะไรเสี่ยงๆได้ไหมได้เป็นคนชอบไม่ชอบที่จะอยู่ใต้อานัตใครนะคะชอบมองการไกลแต่ทำอะไรนานๆไม่เคยได้เพราะคุณไม่ชอบคุณเบื่อนะคะดังนั้นทำอะไรที่เป็นจอบๆดีทำงานอาชีพที่เป็นอิสระดีไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใครนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะในเรื่องของความรักคุณอาจจะไม่ได้จดจ่อกับใครไปเหมือนกับคนไปได้เรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของโชคลาภถือว่าถ้าคุณกล้าคุณได้อ่านะคะดังนั้นเลขของคนราศีพฤษภคือหกสามค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีมิถุนนะคะราศีมิถุนได้ไพ่ <coughs> ได้ไพ่เฮโรแพนนะคะช่วงนี้คนราศีมิถุนจะมีช่วงของการของการทำบุญสุนทานมากขึ้นได้ไม่ได้นะคะเป็นคนมีเส้นมีลางสังหรณ์ได้ไม่ได้เป็นคนที่ทำคุณคนอาจจะไม่ค่อยขึ้นนักนะคะเหมือนคนแปะทองหลังพระก็ยังได้เช่นเดียวกันเนาะแต่เป็นคนเก่งคนฉลาดคนหนึ่งเลยแหละนะคะคนราศีมิถุนนะคะในเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นมีโอกาสของการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานธุรกิจเป็นของตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนของราศีมิถุนโชคลาภโดดเด่นให้ไปสร้างกุศลก่อนจึงจะมีโชคนะคะดังนั้นจัดไปเลยค่ะหกแปดนะคะ ต่อไปค่ะ <coughs> ราศีกรกฎนะคะได้ไพ่ Hermit นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีกรกฎนะมีโอกาสของการศึกษาธรรมะ ศึกษา ความรู้หาความรู้เข้าหาตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเป็นคนที่สมถะเรียบง่ายไม่ชอบวุ่นวายกับใครชอบอยู่เงียบๆได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนทั้งการด้านการเงินการงานแล้วก็ความรักแต่ความรักอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าอยู่อย่างมีระยะห่างถือว่าดีนะคะแต่ถ้าอยู่อย่างอย่างอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอันนี้เขาไม่ค่อยชอบไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบความ มากมายอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นโชคลาภก็อาจจะ อาจจะไม่ได้เยอะได้มั่งได้นิดหน่อยหรือได้พอประมาณนะคะดังนั้นโชคลาภของคนราศีกรกฎจัดไปเลยค่ะสองห้า ต่อไปค่ะ ราศีอ๋อ ต่อไปนะคะราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ High Priestess เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะจิตใจค่อนข้างจะอ่อนไหวนิดนึงนะคะ โกรธง่ายหายเร็วหงุดหงิดง่ายได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่เป็นคนชอบอาสาชอบบริการคนอื่นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังดีนะไอ้ที่ชะที่ได้ไม่รักที่รักไม่ได้หรือความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจนั่นเองนะคะเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของการเสี่ยงโชคแนะนำค่ะเขาเป็นไพ่ สังฆราชเป็นไพ่นักบวชหญิงสิ่งที่แนะนำก็คือหมั่นสร้างกุศลผลบุญให้มากๆนะคะผลบุญกุศลจะผลักดันหรือนำพาให้คุณเจอในสิ่งที่ดีๆค่ะนะคะโดยเฉพาะกับเลขเจ็ดเก้าค่ะ ต่อไปนะคะราศีกันได้ไพ่ Chariot นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะหนักเหนื่อยกับภาระต่างๆที่ถูกรับมอบหมายมาได้ไหมทำงานสองอาชีพได้ไหมได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ happy นะเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกันไม่ลงตัวมีปากมีเสียงหรือความรักไม่ลงตัวได้ไหมก็ได้นะคะถ้าถามเรื่องของความรักระวังเรื่องมือที่สามเข้าไปร่วมด้วยนะคะ เรื่องของการงานอาจจะหนักเหนื่อยกับภาระแต่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถอาจจะได้รับมอบหมายคุณเด่นในเรื่องงานความรักไม่เด่นเอองั้นงั้นเลยอย่างนั้นเลยนะคะเรื่องของโชคลาภจะไปไหนเสียคะกับหมายเลขเก้าสองค่ะนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปค่ะราศีตุลได้ไพ่ The Sun นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาคนเกิด ราศีตุลจะมีความประสบความสำเร็จโปรเจกต์หรือโครงการอะไรใหม่ๆที่คิดจะริเริ่มหรือคิดอยากจะทำประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็ มีโอกาสของการออกรถใหม่ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะในเรื่องของความรักอาจจะเจอรักใหม่เกิดขึ้นหรือรักรักแรกพบหรือ ความรักที่เจอคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของโครงการหรืองานการที่คิดจะริเริ่มทำอะไรจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและโชคลาภจะไปไหนเสียคะกับหมายเลขหนึ่งเก้าค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีพฤศจิก <laughs> เหนื่อย นะคะราศีพฤศจิกนะคะ ได้ไพ่ของคำว่า The Moon ช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลหลายๆเรื่องเข้ามาทำให้เรารู้สึกอยู่ในสภาวะที่อึดอัดทุกข์ใจ กลืนไม่ได้คายไม่ออกหรือ ถ้าถามถึงเรื่องของความรักเนี่ยมันเหมือนกับ ความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจเครียดวิตกกังวลได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้อาจจะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นดีระวังการถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทา ต่างๆนานาเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงของการหวานอมคงกลืนอึดอัดทุกข์ระทมได้ไหมก็ได้นะคะเรื่องของรักเอ่อเรื่องของมือที่สามได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ให้ระวังด้วยนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะไปทำบุญให้อาหารสัตว์รวมไปถึงการปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้ช่วยเสริมบุญกุศลของตัวเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของ โชคลาภมีโอกาสที่จะมีเลขเก่ากลับมาได้ไหมก็ได้นะที่คุณเคยเล่นเล่นอยู่มันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาออกอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งโอ๊ยเล่นไม่ถูกไม่เอาละทิ้งตัวนั้นแหละค่ะมันจะกลับมาเออมีอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะประมาณนี้เลขของคนราศีพฤศจิกคือห้าสามค่ะ ต่อไปค่ะราศีธนูโอ้อันนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะอ่าถามว่า เจ้าชะตาช่วงนี้เป็นอย่างไรเขาบอกว่า happy อ่ะมีความสุขนะคะแล้วก็ อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมอยากได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนชีวิตตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของความสุขแล้วนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนมีอำนาจมีคนขอความพึ่งพาอาศัยได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในเรื่องมีอำนาจมีเดชมีอำนาจมีคนเกรงกลัวได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันถ้าถามถึงเรื่องของเอ่อการงาน ทำงานที่เกี่ยวกับขายเสื้อผ้าหรือเอ่อของมีมีแบรนด์อะไรต่างๆหรือช่วงนี้จะติดฮิตของใช้ที่ติดหรูนิดหนึ่งนะคะประมาณนั้นระวัง สุขภาพนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้แต่ถ้าท่านท่านมีน้องอยากมีน้องจะได้ไหมต้องบอกว่าได้นะคะช่วงนี้เหมาะกับการมีน้องมากๆเลยคนราศีธนูเนาะนะประมาณนี้แต่ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภ จะโดดเด่นไหมโอ้โหจัดหนักเลยค่ะอันนี้เลขสามถือว่าโดดเด่นมากของสำหรับคนเกิดราศีธนูนะคะหมายเลขของอาจารย์จัดให้ค่ะหนึ่งสี่ขอให้โชคดีมีชัยแป่งแป้น <laughs> นะคะต่อไปโอ้โหอันนี้อิจฉาหนักเลยโอ้โหเลขอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรอะนะคะมันคือไพ่ Wheel of Fortune ค่ะกับคนราศีมังกรช่วงนี้ราศีมังกรจะมีชีพจรลงเท้าล้อหมุนจึงจะได้ตังค์นะคะอย่าอยู่กับที่นะจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้ระวังเลขบ้านเลขรถด้วยนะคะจะให้โชคให้คุณกับคุณมากๆเลยเนาะนะคะราศีธนูช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขอให้โชคดีค่ะนะคะเรื่องของความรักถ้าท่านยังโสดอยู่มีโอกาสของพบรักหลายคนรักรักให้เลือกเลยโอ้โหหล่อสวยเลือกได้ด้วยนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าท่านโสดมีคู่อยู่แล้วไม่สนใจก็บอกว่าโชคลาภคุณโดดเด่นมากๆของคนราศีธนูกับหมายเลขเจ็ดสองค่ะ โอ้อันนี้ก็เด่นอีกโอ้เด่นหลายใบเหลือเกินเนาะนะคะ คนราศีกุมนะคะได้ไพ่ The World นะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลจับงานจับปลาสองมือทำงานหลายด้านหลายอย่างได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีอิสระมีเสรีกับตัวเองในการทำงานนะคะแต่ค่อนข้างจะมีกรอบมีขอบเขตกับชีวิตของตัวเองมากมายไม่ชอบอยู่ใต้อานัตใครชอบทำงานอิสระได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะถ้าทำธุรกิจที่เป็นสัมพันธ์เกี่ยวกับคนต่างชาติทำงานกับคนต่างชาติหรือทำ import export หรือทำออนไลน์เยี่ยมอย่างนี้เลยนะคะก็ขอให้โชคดีมีชัยรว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 ยนะคะกับหมายเลขแปดเจ็ดค่ะนะคะขอให้คนราศีกุมโชคดีค่ะ ต่อไปค่ะราศีมีนราศีสุดท้ายแล้วนะคะได้ไพ่ The Star ไพ่นี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่าคนราศีมีนช่วงนี้ ก็ happy ending นะคะมีโอกาสของการที่จะได้เดินทางไกลนะคะหรือมีโอกาสของการทำงานหลายๆด้านมีโอกาสของการที่จะได้ทำงานเก่ากลับมาทำใหม่ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันมีโอกาสประสบความสำเร็จช่วงนี้จะมีคนมาพึ่งพาขออาศัยความช่วยเหลือจากเราอยู่เป็นอาจินนะคะเอ่อเลือกที่จะให้นะคะเพราะเงินอยู่ในกระเป๋าเรา <laughs> นะเออต้องรู้จักให้เป็นด้วยนะคะค่ะช่วงนี้ ไม่หยิบยืมเงินใครไม่ให้เงินใครยืมดีที่สุดค่ะเพราะโอกาสได้คือยากสุดๆเนาะต้องอย่างนี้เลยก็รอบคอบนิดนึงนะคะถ้าถามถึงเรื่องงานมีโอกาสของการทำงานหลายอย่างหรือมีงานเก่ากลับมาทำงานใหม่ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเรื่องของความรักระวังการจับปลาสองมือนะคะมีโอกาสของการที่จะเจอคนเข้ามาหลายด้านได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของโชคลาภนะคะอาจารย์ให้แปดห้าค่ะขอให้คุณมีโชคลาภหลายๆด้านเข้ามาค่ะทั้งบนทั้งล่างทั้งโอ้ยเอาให้เต็มที่เลยขอให้โชคดีนะคะกับคนราศีมีนค่ะหมดไปแล้วนะคะกับสิบสองราศีงวดนี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังนะคะเพราะว่า เดี๋ยววันที่แปดเนี่ยดาวพฤหัสยกย้ายขึ้นไปเป็น ไปอยู่ ไปอยู่ในราศีมีนก็จะทำให้อาจารย์ต่ายเฮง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 เพราะว่าเข้าไปเป็นเรือนไป ไปอยู่ในเรือนสุภาพของอาจารย์แล้วโดยพื้นดวงเป็นอุดด้วยก็เลยจะส่งผลให้อาจารย์โชคใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนขอให้ทุกคนมีโชคกับอาจารย์ต่ายเช่นเดียวกันค่ะนะคะก็พูดไปก็เยอะละนะคะสุดท้ายก็คงอาจจะต้องขอความ ออดอ้อนขอร้องนะคะให้ช่วยกันกดไลค์นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ต่ายและทีมงานให้มีกำลังใจในการฝึกฝนฝีมือไม้ลายมือให้โดดเด่นขึ้นมานะคะและกดแชร์นะคะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆเพื่อเป็นการบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของ บอกบุญเพื่อให้คนที่ไม่มีแนวทางได้มีโอกาสมีแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่อย่างถูกต้องนะคะและกด subscribe หรือติดตามและพอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นระฆังสามลูกกดติดตามกดระฆังสามระฆังที่มีสองขีดหรือทั้งหมดดิ้งดิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอ้าวพวกเรามาแล้วเปิดดูได้แล้วนะคะความรวยมาบันมาบันเจิดสำหรับตัวคุณแล้วนะคะเยี่ยงนี้เองนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆสำหรับในงวดนี้นะคะ <coughs> ก็โชว์อีกนิดหนึ่ง <laughs> อยากติดตามอาจารย์ต่ายตติดต่ออาจารย์ต่ายก็หมายเลขนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า อยากให้อาจารย์ต่ายพยากรณ์ก็สามารถติดต่อได้หรือจะให้อาจารย์ต่าย เช็คเบอร์โทรศัพท์ว่าดีไม่ดีอันนี้ดูฟรีนะคะแต่ถ้าจะให้อาจารย์เช็คตาดวงชะตาก็มีค่าจ่ายนิดหนึ่งนะคะประมาณนั้นหรือจะเข้า วี พี ก็ทักแชทตรงนี้ได้เลยนะคะโอเควันนี้อาจจะหมดเวลาแล้วอ่ะบ๊ายบายสำหรับในวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและรวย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 ค่ะอาจารย์มั่นใจว่างวดนี้น่าจะปังกันอีกรอบค่ะขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ